เจอกับช้างน้องๆนักเรียนก็
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงจังหวัดสุรินทร์ไม่มาที่นี่ไม่ได้นะคะ ที่นี่ก็คือหมู่บ้านช้างนั่นเองนะคะ ที่บ้านตากลางค่ะ เดี๋ยวประมาณ 10 โมงนะคะ ที่นี่เขาจะมีโชว์ 2 รอบนะคะ รอบที่ 1 การแสดงของช้างจะเป็นช่วง 10 โมงเช้านะคะ รอบที่ 2 บ่าย 2 โมงค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินผ่านตั๋วกันนะคะ เราไปดูกันเนาะ ก่อนเข้าไปนะคะ เราก็ต้องผ่านมาตรการควบคุมดูแลนะคะ 10 วิธีป้องกันไวรัสโคโรนากันค่ะ ค่าตั๋วบอกเลยว่าที่นี่ไม่แพงเลยนะคะ ชาวต่างชาติแค่ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ คนไทย 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่แพงเลย เข้ามาโอ้กำลังเจอน้องช้างค่ะ ตัวนี้ชื่อน้องนิ่มนะคะ อายุ 23 ขวบเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆมาที่นี่สามารถเดินดูช้างได้นะคะ ในระหว่างที่รอเวลาการแสดงช้างช่วง 10 โมงหรือบ่าย 2 กันนะคะ สามารถที่จะเข้าไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ
การแสดงความสามารถของช้างไทยในชุด ช้างคู่บ้าน
มาแล้วครับผมมาแล้วฮะ <laughs> มาพร้อมกับความน่ารักช่วงแรกครับ ช่วงนี้ออกมาโชว์ตัวกันก่อนครับผม นะครับออกมาโชว์ความน่ารักให้กับคณะทางนะครับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะครับสุภาษาน้องๆนักเรียนก็เชิญได้เลยครับ โอ้ มาอีกครับอีกสองลูกครับ อีกสองลูกครับ โอ้ นายกครับผมนะฮะยกเหล่ากาชาดบุรีรัมย์นะฮะวันนี้มาเยี่ยมเยือนมีโอกาสได้น้องได้ช้างเดินข้ามด้วยครับผม
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ ยังมีการแสดงของน้องช้างให้เราชมอีกมากมายทีเดียวค่ะ ใครไปสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะไปชมกันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและฝากกดติดตาม Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much for watching, and if you love my clip, please go to Jinny Journey at my channels and please subscribe to my channel. Thank you so much, and you will learn many things about Thailand. Thank you. Bye.